สุโข พุทธานัง อุปาโท สุขา สัทธัมมเทสนา สุขา สังฆัสสะ สามัคคี สามัคคานัง ตโป สุโข ทิวา ตปติ อธิโจรติง อาภาติ จันทิมา สันนัตโท คติโย ตปติชายี ตปติพระมโนทัสสะภะมโหรติง พุทโธตปติเตชะสาหิริโอตปะสัมปันนาสุกาธัมมาสมาหิตาสันโตสัพปุริสาโลเก เทวาธัมมาติวุตเรสันติปะคาอปาตนา ปาทาอวัจจนามาตาปิตาจนิคันตาชาตเวทาปฏิกมา สุวรรณภูมิงคันตวานาโสนุตรามหิทิกาปีสาเจนิทมิตวานาพระมชารังอาเทสยุง เอเตสัพเพยาคาปรายันตุ อากาสัทธาจะภุมมัทธาเทวานาคามหิทิกา ปุญญังโนอนุโมทันตุจิรังราคันตุสาสนัง อากาสัทธาจะภุมมัทธาเทวานาคามหิทิกา ปุญญังโนอนุโมทันตุจิรังราคันตุปานิโน อากาสัทธาจะภุมมัทธาเทวานาคามหิทิกา ปุญญังโนอนุโมทันตุจิรังราคันตุโนสทา อากาสัทธาจะภุมมัทธาเทวานาคามหิทิกา ปุญญังโนอนุโมทันตุโสทิงคัจฉันตุเดวตาคตา นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิ สิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพระมาจาอินทาจะจตุโลกา Rakkhakā samuddā bhūtuṃ gaṅgā ca sabrahmajayapasiddhi bhavantu te. Jaya jaya dharaṇi dharaṇī udadhi udadhī nadi nadī, jaya jaya gaganalatanalanisai nirayasai senamerurājabala narajī, jaya jaya gambhīrasombhī nāgendanāgī pisācabhūtakālī, jaya jaya dunnimittarogī, siṅgīsudādānamukhajā, jaya jaya varuṇṇamukhasātrā, jaya jaya campādināgakulagantho, jaya jaya gajjagonnaturaṅga sukarabhujaṅga sīhabyagghadīpā, jaya jaya varuṇṇamukhayātrā, jita jita senārī punasuddhi naradī, jaya jaya sukhā sukhā jīvī, jaya jaya dharaṇītale sadā sujayā, jaya jaya dharaṇī santin sadā, jaya jaya maṅkarājaraññā bhavagge, jaya jaya varuṇṇayakkhe, jaya jaya rakkhase surabhujatejā, jaya jaya brahmendagaṇā, jaya jaya rājādhirāja sājjai, jaya paṭhaviṃ sabbaṃ, jaya jaya arahantā paccekabuddhasāvaṃ, jaya jaya mahesuro haro harindevā, jaya jaya brahmā surakkho, jaya jaya nāgo viruḷhako virūpakkho candimā ravi, indo ca venateyyo ca kuvero varuṇopi ca aggi vāyo cuṇho kumāro dhataraṭṭhako, aṭṭhārasa mahādevā siddhitāpasa-ādayo, สาวกาสัมภายชัยราโมภวันตุเต ชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกัง เตนะชัยเตเชนะชัยโสทีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคลังชัยโยปีบุทธัสสะสิริมโตอายังมารสัจจัมปาปิมโตปราชโย โคสยัมโบทิมันเดปโมดิตายชัยยตถา มคณามเหสิโนชัยโยปิบุทธัสสะสิริมโตอายังมา ปิมโตปราชโยอุโคสยัมโบทิมันเดปโมทิตาย คณามเหสิโนชัยโยปิบุทธัสสะสิริมันโตอายังมารสัจจัมปา ปราชโยอุโคสยัมโบทิมันเดปโมดิตายชัยยตถาเดวคณามเหสิโน ปีบุทธัสสะสิริมันโตอายังมารสัจจัมปาปิมโตปราชโยอุโค ทิมันเดปโมทิตายชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโย บุทธัสสะสิริมันโตอายังมารสัจจัมปาปิมโตปราชโยอุโค โบทิมันเดปโมดิตายชัยยตถานาคคณามเหสิโน ปีบุทธัสสะสิริมันโตอายังมารสัจจัมปาปิมโตปราชโยอุโค โบทิมันเดปโมดิตายชัยยตถาสัพพมคณามเหสิโน โพธิยาโมเลสากยานังนาทิวันทโนเอวังตวัง โหหิ ชะยาสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร เสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง คะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธีเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ เต อัตถะลัทธา สุขิตา วิรุฬหา พุทธสาสะเน สุขิตา โหถะ สะหะ สัพเพหิ ญาติภิ สุณันตุ โภนโต เย เทวา อัสมิง ฐาเน อะธิคะตา ทีฆายุกา โหนตุ สุขิตา โหนตุ สัพพะทา รักขันตุ สัพพะสัตตานัง รักขันตุ ชินะสาสะนัง ยา กาจิ ปาณินา เตสัง สัพเพ ปูเรนตุ มะโนระถา ยุตตะกาเล ปะวัสสันตุ สังวัสสา วะราหะกา โรคา จุปัททวา เตสัง นิวาเรนตุ สัพพะทา กายะสุขัง จิตติสุขัง อะระหันตุ ยะถาระหัง